มาเลยครับ กินเหี้ยอะไรวะ แครอท ไม่มีใครเห็นใช่ไหม ไม่มีใครเห็นนะอ้า ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ ไอ้ห่า ไปไหนแล้ว อ๋อ อ่ะเดี๋ยวนี้เองอ่ะ น่าเต็มสัวสัวเลย อย่าให้รู้นะว่าใครวางกับดักฉัน ฉันจะขอเออ แหม่มดิหม่ำหม่ำหม่ำเก็บของกินแล้วนะอ้าว สัตว์มันหายไปไหนอีกแล้ววะ อือฮึ เอื้อ ติ้งตองติ้งตอง กูว่ามีคนแกล้งกูแหละเมื่อกี้เห็นแครอทลอย เฮ้ยผีหลอกวะ ผีหลอกวะ เชี่ยผีหลอกวะ ขอหม่ำแล้วนะครับแวบ ทุยกูไม่แดกแล้ว ไอ้ฟองดูมึงเป็นเหี้ยอะไรวะ ก็แครอทพอดีมันหนีกูมึงว่ามึงเงิมจะแกล้งนะไอ้ฟองดู ฮะโดนแกล้งเหรอ ใช่ดิ แครอทหาที่ไหนนะแกเออ แครอทหาที่ไหนจะเดินได้แครอทบ้านพ่อไง